อ่าสวัสดียาย อ่านี่ชื่อยายแรมนะครับ นักสู้ชีวิตแบกขายขนม วันนี้เป็นยังไงบ้างอะยายทำไมขนมเหลือเยอะจังเลย
ฝนตกไม่ได้เลย
ฮะ
ฝนตกไม่ได้เลยไม่มีใครซื้อ
อ๋อวันนี้ฝนตกโอ้ขายไม่ได้เลย อ่าขายไม่ได้นี่ท้อแม่ยาย
ไม่ท้อ
ฮะ
ไม่ท้อ
อ้าวไม่ท้อเหรอทำยังไงขนมเหลืออย่างเงี้ย
ก็สู้วันหน้าอีก
ฮะ
ก็สู้ไปวันหน้าอีก
เอาสู้ไปวันหน้ายังมีอีก
ได้
โอ้โหเนี่ยนะครับก็นักสู้ชีวิตยายแรมวัยเจ็ดสิบ
ได้
ไหนยายแรมให้กำลังใจคนอื่นหน่อยซิว่าทำไมยายยังสู้ขนาดเนี้ย
เฮ้ยก็สู้ทุกคนแหละไม่มีใครว่าจะไม่สู้หรอกเกิดมาก็ต้องสู้ชีวิตทุกคนแหละ
ฮะ เกิดมาก็ต้องสู้ชีวิต โอ้โหอ่ะเป็นกำลังใจให้ยายนะ
จ้า
ให้ขายดีๆนะครับก็เนี่ยลองมาติดตามชีวิต แม่ค้าหาบเร่ดูนะครับก็ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันนะครับ
ดีแล้ว จ้า
อืม
ดีแล้ว
แล้วกินข้าวกินปลาหรือยังเนี่ย
ยังกินลูกชิ้นเนี่ย
กินลูกชิ้นโอ้โหเนี่ยข้างๆก็มีร้านขายลูกชิ้นอยู่ นะครับก็อ่านะหน้าเซเว่นอีเลฟเว่น โอเคสวัสดีนะจ๊ะยาย
จ้าสวัสดีค่ะ